สวัสดีค่ะ OkPk สิบเจ็ด Channel วิดีโอนี้เราจะใช้งานโปรแกรม GIMP นะคะ ซึ่งคราวก่อนนั้นก็ได้ทำการสร้างเทมเพลตไว้เองนะคะ ก็เป็นที่ไฟล์แล้วก็ไป create template คราวนั้นนะคะ แล้วเมื่อเราไม่ต้องการเทมเพลตตัวไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะลบออกได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะต้องไปทำการเปิดนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราดูก่อนก็ได้ว่าเทมเพลตที่เราสร้างไว้มีอะไรบ้างนี่นะคะนะมีนี่ที่เราได้ทำการสร้างไว้ในวิดีโอที่แล้วนั้นนะคะ ก็คือสี่คูณหก อินช์นะคะ คราวนี้ที่เราสร้างมาใหม่ สอง ตัวมี test กับ dot to dot เนี่ยนะคะ เราจะทำการ delete เขาออกไปนะคะ อ่ะอันนี้เปิดมาแล้วเนาะ เราจะไปที่ Windows ค่ะ ไปเปิดเอา Dockable Dialog ก่อนนะคะ ก็มองหานะ อยู่ด้านล่างนะคะ เลื่อนลงไปล่างสุดจะเจอคำว่า Template นะคะ ก็กดออกมาเพื่อที่จะให้ Dialog นั้นออกมานะคะ ดูด้านขวานะ นี่สังเกตนะคะ เดี๋ยวลากออกมาให้ดูตรงนี้ นี่หน้าต่างของ Template ก็ออกมาแล้วนะคะ คราวนี้เจ้าตัว Template ที่เรา create ไว้นะ มีอะไรบ้างนี่นะคะ เขาก็จะปรากฏขึ้น เราต้องการที่จะลบ test ก็กดลบได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ลบไป delete dot to dot ที่เราไม่ต้องการก็ delete นะ ลบไป คราวนี้มาดูนะ อ่ะ ที่ไฟล์ new แล้วก็ตัวที่เราเลือกเทมเพลตนี้นะคะ จิ้มลงมา ทั้งหมดที่เรา delete ออกไปก็ไม่มีปรากฏแล้วนะคะ โอเค นี่คือวิธีการลบเทมเพลตที่เราได้ create ไว้นะคะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ